ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องของภูมิใจมรดกโลกนะคะมาดูว่าในบทนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะ อ่าเขาบอกว่าบทนี้นะหนูจ๋าจงรู้ว่าชาติไทยเรา มีประวัติมีรากเหง้ามาเนิ่นเน่าร่วมพันปี อักษรควบอักษรนำหนูจงจำให้ถูกที่ ไม้ทันตคาตคุมเสียงชี้วรรณยุกต์มีไว้ให้ไว้ผันเสียง อ่าแสดงว่าในบทนี้นักเรียนต้องรู้เกี่ยวกับอะไรคะ เรื่องของอักษรควบอักษรนำนะคะแล้วก็เรื่องของไม้ทันตคาตแล้วก็การผันวรรณยุกต์นะคะอ่ะมาดูกันว่าอักษรควบอักษรนำเป็นอย่างไรนะคะไปดูกันเลย ค่ะวันนี้เราก็มารู้จักในเรื่องของคำที่มีอักษรควบและก็คำที่มีอักษรนำนะคะอ่ามาดูคำที่มีอักษรควบและก็คำที่มีอักษรนำเนี่ยเรียกว่าคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดอ่ามาดูกันว่าสองชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอ่ามาดูคำที่มีอักษร ควบนะคะคำที่มีอักษรควบที่เป็นตัวรอตัวลอแล้วก็ตัววอนะคะแบบนี้เขาบอกว่าคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะมีพยัญชนะต้นสองตัว อ่านะคะพยัญชนะตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวกตัวขอตัวคอตัวตอตัวปอตัว หอแล้วก็ตัวพอนะคะส่วนตัวหลัง นะคะตัวหลังก็จะเป็นตัวรอ ลอวอนะคะสามตัวมีแค่สามตัวเท่านั้นนะคะอ่าผสมในสระเสียงเดียวกันเรียกว่าคำควบกล้ำแท้หรือว่าคำควบแท้เท่านั้นนั่นเองนะคะคำควบแท้นะลูกนะอ่ามาดูต่อ ต้นสองตัวนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนี้ก็คือตัวหน้าจะเป็นตัวซอสอสอส่วนตัวหลังนี่ก็จะเป็นตัวรอ หรืออีกอย่างก็คือพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นตัวจอส่วนตัวหลังก็เป็นตัวรอนะคะซึ่งออกเสียงเฉพาะตัวหน้าตัวเดียวนะคะออกเสียงเฉพาะตัวหน้าตัวเดียวเรียกว่าคำควบไม่แท้นะคะอ่าสำหรับชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนรู้กันว่า มาดูตัวอย่างคำควบแท้ควบไม่แท้กันในชั่วโมงหน้านะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะในเรื่องของคำควบกล้ำนะคำควบแท้กับคำควบไม่แท้งานของนักเรียนก็คือให้บอกคุณครูมาว่าคำควบแท้คืออะไรลักษณะคำมันเป็นยังไงยังไม่ได้ให้ยกตัวอย่างคำนะคะแค่บอกคุณครูว่าควบแท้คำว่าควบแท้เป็นยังไงควบไม่แท้เป็นยังไงแค่นั้นนะคะยังไม่ต้องยกตัวอย่างคำนะคะ คิดว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะงานที่มอบให้แค่นิดเดียว นะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ